สวัสดีครับ หลังจากที่ปล่อย iOS 18 ตัวเต็มไปในเดือนกันยายนที่ผ่านมา วันนี้ Apple ปล่อย iOS สิบแปดจุดศูนย์จุดหนึ่ง มาให้ผู้ใช้ iPhone ทั่วโลกได้อัปเดตกันต่อแล้วครับ การอัปเดตครั้งนี้สำคัญมาก เพื่อนๆ สามารถดูรีวิวได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ สำหรับ iOS สิบแปดจุดศูนย์จุดหนึ่ง รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iOS สิบแปด ผลลัพธ์การทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่จะเป็นยังไง เวอร์ชันใหม่นี้แก้ไขอะไรไปแล้ว ดีขึ้นไหม เราไปทดสอบกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench หก ผลลัพธ์ที่ได้ iOS สิบแปดจุดศูนย์จุดหนึ่ง บน iPhone สิบหก Pro Max ทำความเร็วในส่วนของ ซี พี ยู Single Core เพิ่มขึ้นเยอะเลยครับ ส่วน Multi Core เพิ่มขึ้นเยอะมาก เร็วขึ้นชัดเจน เราไปดูผลการทดสอบ จี พี ยู กันบ้างครับ ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิก เพิ่มขึ้นเยอะมากเช่นกัน ความเร็วดีต่อใจมากครับ ความเร็วเป็นแบบนี้แบตเตอรี่จะเป็นยังไง เราไปทดสอบและไปชมผลลัพธ์พร้อมๆกันเลยครับ สำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างในการแสดงผลเท่ากัน และตั้งระดับความดังของเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบแบตเตอรี่บน iPhone สิบหก Pro Max เนื่องจากจอภาพของตัวเครื่องใช้จอแสดงผลแบบ โอ แอล อี ดี ถ้าเปิดให้หน้าจอแสดงภาพเดิมค้างไว้นานๆ อาจทำให้จอแสดงผลเสียหาย เกิดภาพเดิมตกค้างอยู่บนหน้าจอโดยไม่จางหายไป หรือที่เรียกว่าอาการจอเบิร์นได้ครับ ดังนั้นในการทดสอบจะใช้วิธีการเปิดคลิปวิดีโอเพื่อทำการทดสอบนะครับ เพราะภาพวิดีโอมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา ในการทดสอบจะเปิดคลิปวิดีโอต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ทำการทดสอบทั้งหมด สาม ครั้ง สำหรับการตั้งความสว่างและระดับเสียงจะตั้งของระบบเอาไว้ครึ่งหนึ่งที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน และสำหรับแอป วี แอล ซี ที่ใช้ในการเปิดวิดีโอก็จะตั้งความสว่างระดับเสียงและค่าสีต่างๆ ตามค่าเริ่มต้นของแอปโดยไม่เปลี่ยนแปลงครับ จากนั้นเปิดแอปจับเวลาถอยหลัง แล้วให้หยุดเล่นโดยอัตโนมัติ โดยตั้งเวลาไว้ หนึ่งชั่วโมง สิบห้า วินาที อีก สิบห้า วินาทีเผื่อการสลับแอปเพื่อเปิดคลิปวิดีโอในการทดสอบนั่นเองครับ โดยตลอดการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง ผลการทดสอบ สาม ครั้งบน iPhone สิบหก Pro Max ปรากฏว่า iOS สิบแปดจุดศูนย์จุดหนึ่ง ตัวเต็ม ยังใช้แบตเตอรี่ประหยัดดีเท่ากับ iOS สิบแปด โดยใช้ไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากันครับ การอัปเดตเป็น iOS สิบแปดจุดศูนย์จุดหนึ่ง ตัวเต็มบน iPhone สิบหก Pro Max ทั้งความเร็ว ซี พี ยู และ จี พี ยู เพิ่มขึ้นเยอะมาก แบตเตอรี่ก็ประหยัดดีมาก เพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นนี้อัปเดตกันต่อได้เลยนะครับ จากนี้ไปก็มาดูกันว่า Apple จะปล่อย iOS สิบแปดจุดหนึ่ง พร้อม Apple Intelligence วันไหน แม้เมื่อไหร่ เพื่อนๆติดตามรีวิวและการทดสอบได้ที่ช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวนี้ครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ